อ๋อเปิดภาพมาก็พาชมบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ กุดชุมยโสธร ชมบรรยากาศแบบบ้านเฮา แบบบ้านๆเอา พาชมบรรยากาศ เห็ดก็ยังไม่ออก ชมบรรยากาศที่วัดไปก่อนยังไม่ได้ ขึ้นภูเขารถ รถรถเสีย ชมบรรยากาศธรรมชาติที่วัดไปก่อน หลังฝนหยุดตก หลังฝนหยุดตกแล้วก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ บรรยากาศ ท้องฟ้าโปร่งวันนี้ อ้าวมีแดงดอกหนึ่ง ไม่เอาแล้ว มีดอกเดียวแกงไม่ได้ บรรยากาศที่วัดป่าหนองบัว ยี่สิบ บรรยากาศ สบายสบายไปก่อน ที่วัดป่าหนองบัว บรรยากาศสวย สวยงาม เดี๋ยวเห็ดก็ออกแล้ว เดี๋ยวนี้ยังไม่ออกโอ้นั่นก็หลายพี่น้อง ก็บอกก็ นะ พยายามมาเก็บเอาเด้อ ในบอกก็ เบิ่งเอา ในบอกก็หลายครับ ผู้ใดอยากบอกก็มาเก็บเอา บรรยากาศสบายสบายที่วัดป่าหนองบัว ถ่ายบรรยากาศที่วัดไปก่อน ขึ้นภูเขาก็วิวก็ไม่ขึ้น มีใครดู เราถ่ายแบบบ้านๆนี่แหละ ถ่ายแบบบ้านๆไปก่อน บรรยากาศแบบบ้านเฮา ธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮาที่วัดป่าหนองบัว เดินหาเห็ดไม่มีสักดอก มีแต่เห็ดปลอกสี เห็ดปกพีกับเห็ดนี่นะ ใครอยากก็มาเอาได้ เห็ดฤาษี มาจากนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุสาธุสาธุเจริญพร